ถ้าไม่กินดิบนี่ก็ไม่ใช่สาวเรียมแล้วค่ะทุกคน ซอยคาเขียงไปเลยจ้า มาจ้ะ ลองกินเนื้อกบดิบซาซิมิกบดิบกันเลยจ้า สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้เรียมก็จะมากิน กบชาบูจ้ะทุกคน วันนี้มีหม้อชาบูคู่ใจมาด้วยจ้ะ แล้วก็วันนี้เรียมจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ด วันนี้มีผักกาดรู้อย่างเดียวจ้ะ วันนี้นี่จ้ะทุกคน วันนี้เมนูเสนอ เสนอเมนู กบชาบูจ้า นี่แบบหนังก็ไม่ได้ออก ตีนเตินไม่ตัดนะคะทุกคน มาแบบ มาแบบเป็นตัวตัวแบบหลายตัวเลยจ้ะทุกคน เดี๋ยวเรียมขออนุญาตนะคะ เอากบลงไปใส่ในหม้อชาบูเลยจ้า เดี๋ยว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  อยากแบบ หืม เนื้อมันน่าจะอร่อยมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดดิบเลยทุกคน แต่ว่าเหลือมีดมา นี่จ้ะทุกคนเห็นไหม อุ้ย <laughs> นอน นอนหงายแบบหมดสภาพเลยทุกคน ชาบู ชาบูกบ เดี๋ยวเราจะต้มไปก่อน มันต้องต้มไปก่อนนะทุกคน เพราะว่ามันจะได้แบบเปื่อยๆนะคะ ทุกคนเห็นไหมสภาพ <laughs> นอน นอนหงายเลยจ้ะ เรียมขอมีดหน่อยได้ไหมอะ เราจะจัด ซาซิมิ กบ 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 นะคะทุกคน เดี๋ยวลองนะ ลองเนื้อแบบคนเรามันต้องลองไง อยากรู้รสชาติของน่องมันเป็นยังไง แต่คือเรียมก็เรียมคือคือเรียมมากินสุกนะทุกคน แต่ว่า อันนี้เราลองขอลองหน่อยว่ามันเป็นยังไงบะบะ สุดยอดจ้า นี่เลยจ้า เนื้อกบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูดิ อื้อหือ เนื้อมันมีกลิ่นสาบ <laughs> เอาจริงๆเนื้อกบมันมีความรู้สึกเหมือนกบ กลิ่นมันสาบๆเลยนะทุกคนนะ ถ้าไม่กินดิบนี่ก็ไม่ใช่สาวเรียมแล้วค่ะทุกคน ซอยคาเขียงไปเลยจ้า มาจ้ะ ลองกินเนื้อกบดิบซาซิมิกบดิบกันเลยจ้า ตอนเดียวเปลี่ยนชีวิตตลอดอะ <laughs> เฮ้ย มันได้อ่ะ มันกินแบบ เฉยๆ มันไม่มีรสชาติอะไรเลยเด้อ จิ้มน้ำจิ้มลงไปก็คือเด่นน้ำจิ้มซีฟู้ดคือน้ำหน้าเลยทุกคน อืม ใช้ได้จ้ะ แต่เราไม่แนะนำให้กินดิบนะคะทุกคน เพราะว่า มันอันตราย อืม ใช้ได้เลย น่าจะสุกแล้วทุกคน แต่ลำคิดว่าน่าจะยังไม่ค่อยเปื่อย เดี๋ยวเราลองเอามากินกันเลย กึ่งสุกกึ่งดิบนี่แหละลำชอบ โอ้โห อันตรายอยู่นะ ว้าว <laughs> มาแล้วจ้ะ เดี๋ยวลำเอา เดี๋ยวลำจะได้เอาตัวใหม่ลงเลยทุกคน ทุกคนอย่ามาบอกว่าเรียม ทำกับคนตายไม่แบบสุภาพเลย เพราะว่าน้องกบมันคือของกินนะคะ เปื่อยไวอยู่อ่ะ นี่ ขออนุญาตจับอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันร้อน <laughs> กลัวไหม แต่เรียมมากลัวอยู่เด้อ ไม่ร้อนนะเมีย สเต็กกบก็ได้อยู่จ้า ร้อนอ่ะ นี่ อืม อืม ร้อนจังเลย อืม ได้ได้จ้ะ ร้อน ประเด็นคือมันร้อนอ่ะทุกคนเข้าใจไหม นี่จ้ะ ไปเปื่อยเลย ขอเปลี่ยนขาใหม่ อันนี้มันกินไม่ค่อยได้ มัน มันต้องกินได้แค่เนื้อทุกคน อุ้ยอ่ะ โอ้โห ไม่กินหนังดีกว่า กินแต่ กินแต่เนื้อได้ไหมอ่ะ เมนูนี้คือแบบสุดยอดกบชาบูมันคืออร่อยที่จริงๆว่ะ แต่ว่า ร้อนมาก จะกินดิบก็เกรงใจ พี่น้องประชาชน เดี๋ยววันนี้มันก็เลยกินชาบูเอาแล้วกัน เรียมก็ว่าเรียมอ่ะ มันก็แปลกขึ้นทุกวันแหละก็เข้าใจนะ คอมเมนต์ที่เขาแบบมาแบบนี้เรียมก็เออเรียมก็ว่าเออจริงๆว่ะ มันแปลกจริงๆอ่ะ นี่ทุกคนดูเนื้อนะ แต่ว่ามัน มันร้อนอ่ะ โห เรียมอยากจะบอกคนที่เขากินกบอ่ะ แล้วเขารู้เลยว่ามันอร่อย และเรียมหนึ่งในนั้นคือเรียมว่ามันอร่อยมาก เนื้อมันนี่คือแบบ ไม่มีที่ติจ้ะ ขาวจั๊วะ น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบฉ่ำๆไปเลยจ้า อร่อยมาก อืม อู้เนื้อแตกเลยทุกคน เบียร์ปิดไฟให้เรียมเลย โอ้โห มันไม่เหมือนกบแล้วอะความรู้สึกมัน มันเหมือนคางคกไงก็ไม่รู้ดูดิ เนี่ย ทุกคนดู หนังมันอะ โอ้โห เนื้อ ดูเนื้อดิ เมนูใหม่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ส่วนมากเราก็จะเป็นพวกหมูชาบูอะไรอย่างงี้ใช่ปะ เนื้อชาบู เออ กบชาบูก็ไปได้ อาจจะเป็น จระเข้ชาบูก็ไปได้เห็นไหมเออ เรมก็เลยแบบ เอ้ย ความรู้สึกเหมือนจระเข้มันหน้าตาเหมือนกบอะ ตรงไหน <laughs> หมายถึงหนังมันไง อืม อร่อยจ้ะ แป๊บเดียวมันก็สุกแล้วกบอะ เพราะว่า มันเปื่อย แต่ว่าน้ำจิ้มเรียมมาโคตรเผ็ดโคตรเผ็ดอะทุกคน เผ็ดมากจ้ะ ตรงกบที่แรมกินอะยังไม่ชอบตรงไหนเลยนะทุกคนชอบตรงแต่ตรงน่อง น่องมันแบบว่าเนื้อมันเยอะ แรมชอบตรงน่องมากเลย มันอร่อย ดูดไปนะแบบหืม อีกสักน่องนะ มันอ้วนนะอ้วนมากเลยขามันอะแรมซื้อ <coughs> เรียมซื้อที่แมคโครนะคะทุกคนมันเป็นกบตายแล้วนะไม่ใช่กบเรียมสั่งฆ่านะทุกคน เออ มันตัวใหญ่เดี๋ยวเราไปจัดเลย น้ำชาบูวันนี้ เค็มไปหน่อยจ้ะทุกคน พอจ้ะ กินแค่แบบว่าความอยากรู้ว่ากบชาบูมันจะเป็นรสชาติยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเคยกินแต่กบนึ่งใช่ไหม กบกบต้มมาแหละเออแต่อันนี้ก็ใส่ไปในหม้อชาบูแบบมันก็มีความชาบูเข้าไปในเนื้อของกบมันอร่อยมากแล้วก็บวกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะจ๊ะทุกคนเรียมก็อิ่มแล้วนะจ๊ะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย